นี่คือเรื่องราวที่สะเตือนใจและสะท้อนความเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้งเมื่อชาวมุสลิมในอำเภอเบตงจังหวัดยะลารวมใจกันบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้คนในฉนวนกาซาที่กำลังเผชิญกับวิกฤตด้านมนุษยธรรมอย่างรุนแรงแต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือความช่วยเหลือนี้ยังมีความท้าทายและความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอีกด้วยและนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามไป ในวันที่ 4 ตุลาคม 2568 ณ มัสยิดกลางอำเภอเบตงชาวไทยมุสลิมพร้อมด้วยนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่มาร่วมละหมาดวันศุกร์ ยุมอะห์ได้แสดงน้ำใจด้วยการบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในกาซาซึ่งเด็กๆหลายแสนคนกำลังขาดแคลนอาหารน้ำสะอาดการรักษาพยาบาลและบริการสุขภาพที่จำเป็นอย่างยิ่งการบริจาคทั้งหมดนี้จะถูกส่งต่อไปยังคณะกรรมการอิสลามจังหวัดยะลามูลนิธิเรือนร่างเดียวกันและชมรมโรงเรียนเครือข่ายคุณภาพอัสลามยะลาเพื่อใช้ในการจัดงาน 4UGAZA ยะลาที่จะจัดขึ้นในวันเดียวกันณสนามพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลา นายอิสมาแอฮยีมนุษย์อิหม่ามประจำมัสยิดกลางอำเภอเบตงได้กล่าวว่าคณะกรรมการอิสลามจังหวัดยะลาได้ร่วมมือกับองค์กรอิสลามในพื้นที่เพื่อจัดงานนี้ขึ้นในฐานะพี่น้องมุสลิมที่ต้องเร่งให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะอาหารน้ำสะอาดและยาเนื่องจากเด็กๆในกาซากำลังเผชิญกับความยากลำบากอย่างหนักและยังได้ร่วมกันดุอา อธิษฐาน ขอให้กองเรือ GlobalSumudFlotilla ซึ่งกำลังถูกกองกำลังอิสราเอลสกัดกั้นในขณะขนส่งความช่วยเหลือและนักเคลื่อนไหวไปยังฉนวนกาซาได้รับการคุ้มครองเพื่อไม่ให้ความหวังสู่ ได้ของพวกเขาต้องดับสูญไปความรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้นไม่เพียงแต่พรากชีวิตผู้บริสุทธิ์แต่ยังทำลายครอบครัวและอนาคตของชุมชนอย่างรุนแรง ภายในงานยังมีกิจกรรมหลากหลายที่น่าสนใจเช่นการบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือชาวกาซาการอ่านกุรอานการขับร้องเพลงอนาชีตและกิจกรรมจากนักเรียนในเครือข่ายโรงเรียนอัสลามยะลานอกจากนี้ยังมีการเสวนาในหัวข้อต่างๆที่ลึกซึ้งและสร้างแรงบันดาลใจเช่นพลังเล็กๆที่เปลี่ยนโลกได้แด่หัวใจที่ไม่ยอมจำนนและกาซาชีพจรแห่งประชาชาติมุสลิมรวมถึงการเสวนาจากตัวแทนองค์กรเพื่อมนุษยธรรมต่างประเทศและบรรยายพิเศษในหัวข้ออักษรคือการกิจของเราพร้อมชมสารคดีหัวใจที่ไม่ยอมจำนนที่สะท้อนความเข้มแข็งของผู้คนในกาซา ที่น่าสนใจคือสมาชิกชมรมบิ๊กไบค์จากยะลาปัตตานีและนราธิวาสก็ได้เข้าร่วมงานนี้ด้วยแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความร่วมมือของชุมชนในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและศาสนา แต่คำถามที่น่าคิดคือการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งเช่นนี้จะสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยจริงหรือและเราควรจะมองเห็นบทบาทของชุมชนท้องถิ่นและองค์กรระหว่างประเทศอย่างไรในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนนี้คุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่กองกำลังอิสราเอลสกัดกั้นกองเรือช่วยเหลือ แสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพราะนี่คือเรื่องที่เราทุกคนควรมีส่วนร่วมในการพูดคุยและหาทางออกร่วมกันอย่างจริงจัง